ส่องเรื่องผี ห้องนี้มีประวัติ
ห่างตาผมข้างเนี้ยมันจะเห็น เอ่อขาผู้หญิง เห็นประมาณเนี้ยเห็นประมาณเนี้ย
ช่วงนี้
ช่วงเนี้ยใช่คือมันไปไปตาลงไปเรามองอย่างนี้ไง
อืมลงไป อืม
อืม
เราหัน ผมก็อืมห้องนี้มีเหรอ คือเจอแล้วสินะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
นึกออกไหมพี่เจอแล้วสินะสักพักมันก็มีเอ่อคนเดินมา เคาะประตูป๊อกป๊อก ผมบอกเออมึงเข้ามาเลย เพราะรู้ว่าเป็นเป็นน้องจำเสียงน้องได้
อืม
อืมอืม
มันก็เข้ามาปึ๊บ มันก็ชะโงกหน้าเข้ามาก่อนทีหนึ่ง ชะโงกหน้ามาดูก่อนพี่พี่จะลงไปกับผมเลยไหม
อืมอืม
หรือพี่จะอยู่ก่อน
อืม
ผมหิวข้าวมันก็บอกอย่างนี้ ไม่ดีกว่ามึงไปซื้อข้าวอะไรกินกันเถอะเออซื้อฝากพี่ด้วยแล้วกัน
อืมอืม
จน เวลาน่าจะอยู่ประมาณตอนนั้นสามทุ่มได้เหมือนเดิมเลย
อืม
เดินมาตรงหน้าห้องแล้วก็คุยกันจุ๊กๆแล้วก็เคาะประตูเข้ามาเลย ก็มี ผู้หญิงเข้ามา
อืม
ด้วยความที่เราอะ ว่าเห็นว่าเป็นแฟนน้องเราก็ไม่ได้มองอะไรเขาก็เดินผ่านหน้าผมไปเขาก้าวขาขึ้นระเบียง
อืม
เฮ้ย
อืม
แล้วโดดลงไปเลยพี่
บ้า
ใช่ผมก็ลุกพรวด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ก็เดินไปที่ระเบียงแล้วก็จะชะเง้อไปมองใช่ไหม
อ่า
อืมอืม
ประตูข้างหลังประตูหน้าห้องอะเปิดมาพวกผมก็หันไปไอ้โก้
อ่าฮะ
ไอ้น้ำอะมันคือแค่นี้นะไอ้โก้ไอ้น้ำมันไอ้น้ำอยู่ข้างหลังไอ้โก้
อ่า
เฮ้ย
จริงพี่ <laughs> นี่คนลุกอยู่เนี่ย
เหรอ
ไอ้น้ำอยู่ข้างหลังไอ้โก้พี่
อ่า
อ่า
แล้วมันก็ถามว่าพี่มีอะไร
เออแล้วกบว่าไง
ผมบอก เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง มึงช่วยกูเก็บของก่อน
เก็บเลย
เก็บดิพี่รออะไรครับ
เออ
เก็บเลย
กี่กี่ยามกี่โมง
ตอนนั้นมันสามทุ่มกว่าๆพี่
ก็ดึกแล้วนะ
ก็ดึกแล้วก็ดึกแล้วก็มืดแล้วก็มืดแล้วใช่
อ่า
เก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันยังไงพี่มันก็ถามถามมึงไม่ต้องถามมึงตามกูมา ลงเลย มันก็พอพอเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ปิดประตูห้อง
อืม
มันมีเสียงแบบเบาๆอะครับพี่เบาๆเลยนะ <laughs> ประมาณเนี้ยพี่
เสียงหัวเราะ
เสียงเหมือนหัวเราะ เบาๆ
อืม
ผมก็ ไป มึงรีบวิ่งเหอะ
เออเออเออ
ผมก็วิ่งพูดลงไปเลยชั้นสี่จากชั้นสี่นะ
ครับ
อ่า
ลงไปที่รถปุ๊บ แถวนี้มีปั๊มไหม ผมก็ถามมันแถวนี้มีปั๊มไหมไปไปปั๊มกันดีกว่ามึง
เออเออ
อ่า
ขึ้นรถกูมา อ่าก็ไปปั๊มปุ๊บ
ไปตั้งหลักก่อน
ไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อนพอไปปั๊มก็ผมก็นั่งพักใจมันเต้นตึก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 
อืม
เราเราเคยเจอแต่แบบว่าผ่านๆ
อ่าอ่า
อืม
แวบๆ
อ่า
อ่าจะจะขนาดเป็นตัวเป็นตน
อ่า
เราไม่เคยเห็น
เออ
อ่า
อืม มาผมก็เลยนั่งพักไปสักพักหนึ่งไอ้สองคนนั้นก็เหมือนกับเฝ้าถามอ่ะ เอางี้ มึงไม่ต้องถามกูมึงเล่าให้กูฟังหน่อยเพราะกูว่ามึงน่ะน่าจะมีอะไรปิดบัง
อ่า เพราะว่าเขาเจ้าถิ่น
ใช่เพราะว่าตอนที่โทรไปหามึงอ่ะ
อ่า ครับ
เท่าที่ผมนึกได้ย้อนหลังกลับไป
อืม
อืม
มึงมีการอึกอัก
อ่าเหมือนมีอะไร
ถามผมสองรอบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ว่าที่ไหนนะพี่
อ่า
อืม
ถูกไหมฮะ ที่ไหนนะพี่ มันก็บอกอ๋ออย่างนี้แล้วกันพี่ผมอ่ะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะไอ้ที่ที่เกิดเหตุอ่ะมันอยู่ที่ไหน
ครับ
อืม
ห้องไหน
อืม
อยู่ห้องไหนแต่ผมคิดว่าพี่คงไม่ใช่หรอกมั้งอะไรเงี้ย มันก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณ เอ่อก่อนที่ผมจะไปพักอ่ะประมาณสักปีสองปีอะไรนี่แหละ
อืมอืม
มีผู้ชายสองคน
ครับ
ไปเที่ยวเอ่อเที่ยวกลางคืนอ่ะเที่ยวผับอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็ได้ผู้หญิงมา
อืม
นะฮะแล้วก็พามาที่ห้อง โดยสภาพผู้หญิงคือโดนมอมไว้ง่าย
อา
อืมอืม่
โดนมอมเขาก็ทำการเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้มีการเป็นการเหมือนกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้หญิง อันนี้คำคำจากที่คนเขาให้บอกเล่า
คำบอกเล่า
อ่า
มานะ
ครับ
เออกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้หญิง แล้วผู้ชายคนหนึ่งลงไปข้างล่างเหมือนไปซื้ออะไรแล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งแต่นอนหลับ
อืม ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่เขาเขาไม่ไหวอ่ะ เขาก็เลยตัดสินใจว่าหนีออกทางนี้ดีกว่า
อ่
อ
โดยการที่โด
า
ืม
ดลงไป
อ่า
อ่าแล้วสองคนนี้ก็โดนตำรวจจับเพราะว่าไปห้องห้องพักพวกนี้ต้องมีบัตรประชาชนยืนยันถูกไหมฮะ
อ่า
ครับ
ครับผม ก็เรื่องก็จบประมาณนี้เลย
คือโดดลงไปเสียชีวิต
ใช่
จากชั้นสี่อ่ะ ชั้นสี่อ่ะ
ใช่แล้วคือหลายคนน่ะเขาก็
เออ
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้โดนนะ
ครับ
อ่า
ก็หลายคนเขาก็เจอจนห้องเนี้ยมันรู้สึกว่าเพื่อนรุ่นน้องเล่าให้ฟังว่ามันปิดอยู่พักหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
ไม่ให้คนเข้าไปพักเพราะ
อืม
อื
ว่าเจอกันบ่อยเจอกันเยอะ
ม
แล้วผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปพักหลังจากที่เขาเปิดมาสักพักหนึ่ง
ครับ อืมนี่เป็นครั้งแรกของกบอะฮะที่ถือว่าเห็นเห็นกับตาจะจะ
จ่าจ่าพี่จ่าจ่า
คือครั้งแรกเลยอันนี้คือที่ว่าเห็นจากหางตาเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงนึกว่าเป็นน้องน้ำแฟนน้องโก้เนี่ยเดิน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 แล้วก็เปิดประตูออกประตูระเบียงแล้วก็โดดลงไป
ใช่ โดดลงไปเลยพี่เห็นตอนก้าวเท้าแบบอย่างนี้เลยนะผมถึงได้ลุกพรวดขึ้นมาเลย
เออ ครับยังเข้าใจว่าเป็นน้องน้ำ
เข้าใจพี่เพราะว่า
แต่พอมองไปเสร็จปุ๊บหันกลับมาประตูเปิดเป็นโก้กับน้ำตามมา
ใช่เป็นโก้ก่อนผมก็ยังแบบเฮ้ยไอ้น้ำมันแค่นั้นแหละพี่ไอ้น้ำโผล่มาจากข้างหลังอะไรพี่
เออ ครับ
ถึงจะโอ้โห ชัดๆเลย
โอ้โห
โอ้พี่ต้องลงต้องไปอย่างไวพี่
เออนี่สมัยเป็นเซลแมนขายของไง
ไม่แต่ว่าถ้าให้ผมสันนิษฐานนะ
ครับ
ฮะ
ว่าน้องผู้หญิงคนที่ตายเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดพี่ป๋อง
อืม
เพราะคนต่างจังหวัดเนี่ยพอตายปั๊บเนี่ยมันก็จะมีรถมูลนิธิเอาศพไปส่ง
ครับ อืมอืม
ญาติเขาจะไม่ขึ้นมาเรียกวิญญาณพี่ป๋อง เพราะลักษณะเนี้ยผมทำพิธีให้แถวเพชรบุรีเนี่ยบ่อย
อ๋อ
ครับ
มาก
ครับ
เอาศพไปแล้วแต่ญาติเขาไม่มีตังค์ไงเหมือนว่ามามามาขายแรงงาน
ครับ
พอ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 มาขายแรงงานปั๊บประสบอุบัติเหตุตาย
อืม
อืม
มูลนิธิ ก็เอาศพไปส่ง
ครับ
ต่างจังหวัด
อ๋อครับ
ญาติก็ไม่มาเอาอะไรเลย
เหรอ
ครับ
สุดท้ายวิญญาณไปไหนไม่ได้พี่ป๋องเขาไม่มาเรียกไง
อ่า
ได้แต่ร่างไปผมคิดว่าน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดที่
อืม
ไม่ทำไมญาติถึงไม่มาทำพิธีให้มันถูกต้องก็ไม่รู้
ตายอ่ะ บางคนไม่มีตังค์พี่ป๋อง
เหรอแต่แค่
ครับ
อืม
มาแล้วนิมนต์พระมานะพี่หมอปลา
อย่างล่าสุดพี่ป๋องเขาอยู่ยันนครพนมแต่มาเสียชีวิตสองผัวเมียที่เพชรบุรีแหกโค้ง
ครับ
อืม
แล้วโซ่มันหลุด
ครับ
แล้วรถมันสวนมาพี่ป๋องเรียบร้อย
อืม
อืม
ครับ
ศพไปถึงประมาณสองสามวันนะ
อืม
แล้วเขากลัวผมก็ทำพิธีทางนี้ให้ให้ให้กับเขา
ครับ อืมผมชวนคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องของชั้นสี่เรื่องกบก็ชั้นสี่แล้วที่ผมทำรายการเดอะช็อคมาสถิตินะ
อ่าใช่ ใช่ฮะ
อืม
คนที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ส่วนมากจะเป็นชั้นสามชั้นสี่ชั้นอื่นมีไหมมีชั้นหนึ่งชั้นสองมีบ้าง
ครับ
ชั้นเลยจากชั้นสี่ไปชั้นห้าชั้นหกชั้นเก้าชั้นสิบเสียไม่รู้มีแต่ส่วนมากจะเป็นชั้นสามชั้นสี่พี่หมอปลาว่าไอ้ชั้นสามชั้นสี่เนี่ยมันเป็นชั้นที่จะเจอเจอเรื่องนี้ได้ง่ายมันเป็นตัวเลขเกี่ยวกับผีอะไรแบบนี้ไหม
ถ้าในมุมมองผมว่าชั้นสี่สี่ก็คือเกี่ยวกับศพอยู่แล้วพี่
ครับ อืม
อ๋อ
เกี่ยวกับนิมนต์พระมาสี่รูป
ครับ
อ๋อครับ
ถ้ามุมมองผมนะผมผมมองว่ามันน่าจะเฮี้ยนฝ่าชั้นอื่น
อืม
อ
อ่
เพราะมันมีเลขืสี่ไม่ใช่
ม
า
ว่าเลขสี่ไม่ดีนะแต่สี่เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของว่า
ครับ
เช่นนิมนต์พระมาสี่รูปบ้านสร้างกันสี่หลังก็เดี๋ยวก็หายไปเอง
อืม ครับ อ่านะสี่หรือว่าสีอะไรก็ตีความกันไป
ใช่ครับพี่
นะครับเพราะมันเยอะจริงๆคือผมทำรายการจนแบบว่าผมเคยจดเล่นๆชั้นสามอีกแล้วชั้นสี่อีกแล้วชั้นสี่อีกแล้วชั้นสามอีกแล้ว
ครับ
คือสถิติมันเอาว่าประมาณผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะเป็นชั้นสามชั้นสี่จะเป็นส่วนใหญ่นะเออผมก็ให้หรือมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความตายเช่นมันจะมีคำว่าสี่หามสามแห่
อ
อะไรแบบนี้ก็เลยเข้าใจว่ามันคือตัวเลขที่ไปไปไปผูกกับเรื่องความเป็นความตายหรือเปล่า
ืม
ครับ
เออมันก็น่าสนใจนะฉะนั้นเราควรจะเลี่ยงชั้นสี่ชั้นสามไหมครับ
ครับ มันเลี่ยงไม่ได้พี่ป๋องเพราะว่าได้ถ้าเลี่ยงปั๊บผมกลัวเขาเจ๊ง
อืม
เอาเอาเอาไปไปว่า ถ้ามีชั้นอื่นก็เราพักชั้นอื่นแล้วกัน
ครับผม
เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าพี่
เป็นทางออกที่ดีฮะ
เฮ้ยแต่อย่าซีเรียสนะคุณผู้ชมนะมันก็เป็นเรื่องของสถิตินะนะครับมันคือเรื่องของสถิติมันก็ไม่ใช่ว่าไปพักชั้นสามชั้นสี่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะทุกครั้งนะคงไม่ใช่หรอกมันก็แล้วแต่คนนะฮะแต่คราวนี้ถามพี่หมอปลาดีกว่าว่าทำไมคนที่ฆ่าตัวตายถึงต้องทำอะไรซ้ำๆอยู่แบบนี้ครับพี่หมอปลา
ครับ คือเขา คนเราพี่ป๋องไอ้วาระสุดท้ายที่เขาจะตายอ่ะ
อืม
เขาทำอะไรล่ะ
ครับ
เพราะในเมื่อเขายังไม่ได้เรียกวิญญาณเขาก็จะทำเดิมๆหรือไปเข้าฝันแบบเดิมๆไปชวนคนกระโดดอยู่เหมือนนั้นนะพี่ป๋องเหมือนวาระสุดท้ายที่ทำอะไรไว้เขาก็ทำอย่างนั้น
อืม
ก็เหมือนอ่า แม่ของพ่อผมเนี่ยก่อนแกตายเนี่ยแกเป็นคนแก่นะแกเหลาทางมะพร้าว
อืม
เหลาทางมะพร้าวขายแล้วก็แล้วแกก็ตายคาทางมะพร้าว
เหรอ
แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ป๋องผมโดนผีเนี่ยมามีอะไรกับผม
อืม
ผีอีกตัวหนึ่งอ่ะ มานั่งคล่อมอีกตัวหนึ่งมาตบ
อืม
ทีนี้จังหวะที่ผมเหลือบตาเนี่ยผมเห็น แม่ของพ่อผมเนี่ย นั่งเหลาทางมะพร้าวอยู่แต่เขาตายเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
แล้วผมก็เรียกให้เขาเนี่ยมาช่วยผม
ครับ
เขาไม่ช่วย เชื่อไหมพี่ป๋องพอผมดิ้นหลุดได้เนี่ยผมมองไปที่เขาที่เห็นที่แรกอ่ะไม่เห็นก็แล้วผมชี้หน้าเลยว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะกินอะไรเนี่ยไม่ต้องมาเข้าฝันผมอีก
อืม
ตั้งแต่นั้นเขาไม่มาเข้าฝันผมเลยพี่ป๋อง
อ่า
เห็นไหมว่าขนาดเขาแก่ตายแต่วาระสุดท้ายของเขาคือเหลาทางมะพร้าว
อืมเขาก็ต้องทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ
ใช่พี่
อ๋อ
เหมือนจิตเขายังไม่ไปไหนยังผูกพันกับสิ่งสุดท้ายที่เขาทำก็เหมือนคนฆ่าตัวตายบางคนผูกคอตายเราก็จะฝันว่ามีคนมาชนเราผูกคอตายอยู่นั่นแหละฮะ
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องปกติพี่
ครับเอาคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับปลากระป๋องส่องเรื่องผีเนี่ยทั้งสองท่านทั้งซีเจมและกบเนี่ยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับห้องทั้งสองท่านเลย
ครับ
คนหนึ่งก็เป็นห้องข้างบันไดอันนี้ก็น่ากลัวนะฮะอีกคนหนึ่งก็เป็นห้องนี้มีประวัติอันนี้ก็น่ากลัวแต่ว่าผมสองคนไม่ได้ตัดสินครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่นะอันนี้ไม่ได้เป็นคะแนนจากทั่วทั้งประเทศนะ
อืม ครับ ครับ
เราได้นักฟังเรื่องผีสิบสามคนมาตัดสินครับเดี๋ยวจะมาดูคะแนนกันว่าคะแนนจะเทไปฝั่งไหนระหว่างซีเจมหรือว่ากบนะผลการตัดสินถ้าพร้อมแล้วก็มาได้เลยครับ